ผมหนุ่มชะโดป๊อกครับ ครับวิธีกระแทกไก่นะครับ ครับโยกเอาอีกแล้ว ไวมากครับไวมาก โอ้ตัวนี้สวยครับสวยครับดูคันดูจากคันครับ นะครับเดี๋ยวนะครับผมค่อยๆยกนะครับ โอ้โห โอ้ หนูถอยถอยถอยไปนิดนึง ดูครับดู action แต่เช้าเลยครับ วันนี้วันที่13 14 14กรกฎาคมโอ้ผมจะเอาขึ้นไงนี่ ใหญ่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  เอาขึ้นไงเนาะเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ค่อยๆเนาะ โห โล ครับ โอ้ยมาเด้อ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 ขึ้นมาเด้อโอ้โห ตัวนี้ โอ้โห นี่ครับ โอฟี่แต่เช้าเลยครับวันนี้ นี่ คัดไซส์ครับคัดไซส์ ใหญ่ใหญ่เดี๋ยวครับน้ำเต็มปากเลยครับ นี่ครับ โอ้ สุดยอด ตัวที่สองครับ เพิ่งมาครับนี่ครับเช้านี้ ยอดครับเทียบกับกระป๋องเหยื่อกระป๋องใหญ่นะครับ <laughs> ครับ ตัวนี้น่าจะลวกจิ้มนะครับ ยอดครับ สวยงามโทฟี่ เหยื่อม้าหมักครับนี่ครับ กำลังจะสาธิตให้ดูนะครับ กระชากคามือเลย สุดยอดสุดยอดครับ โอ้ตื่นเต้น สวยสวยครับตัวนี้ งามงามงามโอเคครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมถ่ายคลิปให้เรื่อยๆนะครับนี่ครับน้ำมันไหลก็ยังกินนะครับ ลักษณะฝายนะครับ ผมมาบ่อยฝายนี่ชอบ โอเคครับ เดี๋ยว ถ่ายคลิปอีกนะครับ ขอบคุณครับ